ครับสวัสดีครับท่านผู้ปกครองนะครับการรับรายงานตัวเด็กของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับก็ต้องบอกว่าทางมหาวิทยาลัยนะครับมีความพร้อมนะครับในวันนี้ที่จะต้อนรับการรายงานตัวของนักศึกษาปีหนึ่งท่านอธิการบดีท่านผู้บริหารคณบดีทุกคณะนะครับยินดีต้อนรับวันนี้ทุกคณะก็จะมาร่วมรับรายงานตัวและรับเอกสารที่มีความสำคัญยินดีต้อนรับนะครับสู่บ้านรั้วมลอนะของเรานะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวอชิรยาสินคุ้มค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องปิ๋มค่ะ
ครับ ครับ มาจากโรงเรียนอะไรครับ
มาจากโรงเรียนมัธยมศึกษาเทศบาลสามยุติธรรมวิทยาค่ะ จากจังหวัดสกลนครค่ะ
อยู่อำเภออะไรฮะ
อำเภอเมืองค่ะ
อ๋อ แล้วเป็นไงถึงมาเรียนได้ถึงอุตรดิตถ์นะฮะ เอาตรงๆนะ เอาตรงๆ ขอขอข้อมูลตรง
อยากมา อยากมา อยากเปลี่ยน
อยากมาค่ะก็ครั้งแรกก็แล้วก็ไปเห็นในเพจอ่า ยู อาร์ ยู อะค่ะ มันก็เห็นแบบ เออเขาก็ลงแบบมีคนสอบบรรจุได้เยอะอะค่ะ เพราะว่าถ้าอยู่สกลก็มีแต่เพจเฉยๆไม่เห็นเขาลงหนูก็เลย
ๆอ๋อ เพจ SmartURU แล้วเหรอไอ้สีฟ้าๆใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
มีมีแบบว่ารู้จักรุ่นพี่อะไรแถวนู้นไหมที่จบจากอุตรดิตถ์มีอาจารย์อะไรจบอุตรดิตถ์ไหม
อืมไม่ค่ะ
ไม่มีก็คือ
ดูที่เพจอย่างเดียว <chuckles>
ที่มาดูที่เพจ
ค่ะก็มันหนูเห็นมันก็มีหลายสาขาค่ะที่แบบว่าเห็นว่าสอบบรรจุได้
อืมอืม
ก็ตอนแรกก็ไม่อยากให้มาหรอกค่ะ เพราะว่ามันไกลเนาะพูดถึงอะ
อืม
ไกล ผู้ปกครองก็มาหา มาหายากอะค่ะ พูดถึงมันเดินทางก็ต้องใช้เวลา
ครับ ครับ
ระยะทางมันก็ไกล
ครับ
แล้วก็ความผูกพันลูกกับแม่ก็อยู่กันแค่ สองคน ก็ไม่อยากให้ห่างอะค่ะ <chuckles> แต่เขาอยากมาก็เพื่ออนาคตของเขา ก็ต้องให้เขา ค่ะ
ครับ
ลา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 ฉันดีใจทุกทีที่ได้เจอเธอ เนื่องจากเธอเหมือนดังความฝันฉันหลุดออกมา ฉันรักเธอทุกทีที่ได้เห็นหน้า เพียงได้สบตา ก็รู้ว่าเธอเรื่องจริง ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เจอกับเธอในวันนี้ ใจฉันยอมพลีทั้งกายให้เธอ ความสุขเล็กๆที่ฉันได้เคียงข้างเธอบ่อยๆ มันไม่ใช่เพียงแค่สิ่งน้อยๆ ความรัก เธอให้มา แค่เรามีกันแค่ฉันมีเธอก็คงสบายเราพร้อมเดินก้าวผ่านสิ่งร้ายๆที่ทำเราใจเต้นรัว เธอไม่ต้องกลัวอะไร ลาลาลา ลาลาลา เธอไม่ต้องกลัวอะไร ลาลาลา ลาลาลา หลังพูดจาและเมื่อเวลาผ่านไป เธอจงจำไว้ว่ารักเราคือของจริง ไม่มีการละเลยหรือการทอดทิ้ง เนื่องจากรักจริงและเธอคือสิ่งสวยงาม ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เจอกับเธอในวันนี้ ใจฉันยอมพลีทั้งกายให้เธอ ความสุขเล็กๆที่ฉันได้เคียงข้างเธอ บ่อยๆมันไม่ใช่เพียงแค่สิ่งน้อยๆความรักที่เธอให้มา แค่เรามีกันแค่ฉันมีเธอก็คงสบายเราพร้อมเดินก้าวผ่านสิ่งร้ายๆที่ทำเราใจเต้นรัว ความสุขเล็กๆที่ฉันได้เคียงข้างเธอบ่อยๆมันไม่ใช่เพียงแค่สิ่งน้อยๆความรักที่เธอให้มา ลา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 แค่เรามีกันแค่ฉันมีเธอก็คงสบายเราพร้อมเดินก้าวผ่านสิ่งร้ายๆที่ทำเราใจเต้นรัวเธอไม่ต้องกลัวอะไร ลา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  เธอไม่ต้องกลัวอะไร ลาลาลา ลาลาลา เธอไม่ต้องกลัวอะไร ลาลาลา ลาลาลา เธอไม่ต้องกลัวแล้ว ลาลาลา